สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเกดกวงเสงนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆขาเก็บมาอัปเดตในส่วนของตัวรถที่จัดราคาโปรโมชั่นนะ ลูกค้าใครที่กำลังมองหา Honda Jazz ไปใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ ออปชั่นเยอะๆล้นๆ ต้องดูรุ่นนี้แบรนด์นี้เลยค่ะพี่ๆขาสำหรับในวันนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัว Honda Jazz หนึ่งจุดห้า รุ่นตัว V มาในรุ่นโฉมของตัวปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เป็นตัว Jazz GK คุณพี่ขากดปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless วันนี้ราคาถูกมากๆจากราคารับไม้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ไม่ต้องเอาไป วันนี้เอาไปเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเคดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ถ้าฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเพียงแค่ แปดพัน นิดๆเท่านั้นนะ ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ทาง ไลน์ แอด Official นะคะ จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้า Honda Jazz คันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัว Jazz GK นะคะกุญแจ keyless กลุ่มสตาร์ท ไฟด้านหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกตรงรุ่นคู่หน้าเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ทีมช่างของเกตเนี่ยมีการตรวจเช็คให้แล้วนะ เรียบร้อยคันนี้พร้อมใช้งานอย่างแน่นอนค่ะคัสซีตรงเลขถังตรงนะคะโอนได้จัดไฟแนนซ์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์นะคะจะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินค่ะล้วนๆเลย ไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อน แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้านะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใด ห้องเครื่องเนี่ยไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลว ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์เดิมๆเนี่ยอยู่ครบทั้งหมดทุกจุดเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆ คันนี้นะเจ้าของเก่านะคะ ได้มีการลงล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ บอดี้สีขาวกับตัดกับตัวล้อแม็กที่เป็นสีดำนะ ลูกค้าสวยมากลงตัวเลย มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า ค่ะ อาร์ หนึ่งห้า แม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้งใดๆค่ะ ในส่วนของตัวภายในนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวภายในเบาะหนังโทนสีดำเบาะแถวหลังสามารถพับได้ด้วยนะคะ พอพับไปก็จะมีแบบพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมากๆเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะ เริ่มจากตัวฝั่งซ้ายมือพวกแผ่นเพจผูเพจนะคะ เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดค่ะ ด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ค่ะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆโรงงานทั้งหมด ยางขอบประตูเนี่ยไม่มีอาการเสื่อมสภาพแต่อย่างใดเช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวภายในนะคะคันนี้จะคุมโทนเป็นตัวภายในโทนสีดำทั้งหมด มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าค่ะ ระบบ safety ดีมากๆค่ะพี่ขา ในส่วนของตัวราคาเดี๋ยวเกดให้ดูนะ วันนี้ใครอยากได้ Honda Jazz ออปชั่นเยอะๆนะคะ ราคาถูกๆเอาคันนี้ไปได้เลย จากราคาหน้าป้าย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องเอาไป วันนี้เอาไปเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตตาม contact ด้านล่างตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวออปชันกันนิดนึงออปชันนะคะในส่วนของตัวคันนี้นะจะได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานเลยจากเจ้าของเก่ามาแบบนี้ค่ะ เป็นตัวลูกกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทนะคะพี่ขาใช้ปุ่ม Engine Start Stop ตรงนี้ได้เลยแอร์เนี่ยทุกอย่างใช้งานได้ปกติค่ะ เกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้นะคะพี่ๆร่องรอยการใช้งานเนี่ยคันนี้ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมาก รุ่นกุญแจ keyless มาพร้อมกับตัวนี่เลยกดปุ่มสตาร์ทออปชั่นเยอะมากๆ คันนี้จะได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ และในส่วนของตัวเลขไมล์มาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองเฉลี่ยต่อปีรถปี สองพันสิบเจ็ด นะ ถือว่าใช้งานมาน้อยปกติมากๆค่ะป่ะเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้าง คันนี้จะได้เป็นตัวเก๋งแบบ ห้า ประตูนะคะพี่ๆขาเก๋งแบบ ห้า ประตูแล้วก็ได้เป็นตัวที่แบบว่ามีออปชั่นเยอะมากๆเลยนะเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามนะคะ จะมีสปอยเลอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถ ไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ตำแหน่งนี้นะ กระจกด้านหลังเป็นกระจกแบบไร้ฝ้าและด้านล่างด้านหลังสุดค่ะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ระยะถอยหลังให้ สองจุดสอง ตำแหน่งค่ะ ในส่วนของตัวภายในอย่างที่เกดแจ้งเนาะคันนี้สามารถพับได้ พอพับไปเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเก็บสัมภาระได้เยอะมาก และเจ้าของเก่านะมีการตีลำโพงนะคะ ด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย พร้อมใช้งานกันสุดๆค่ะ และประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น็อตฝาท้ายไม่มีการไขการขยับค่ะ ในส่วนของตัวฝั่งขวามือนะคะ ด้านจับประตูเนี่ยสามารถใช้ในการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้นะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้งานมาก ออปชั่นเยอะสุดๆเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะบอกลมยางตรงนี้ก็ไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูแล้วก็รอยเป็นอาร์คค่ะ ชัดเจนเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยซีลซอกแห้งสนิทเดิมๆหมดค่ะพี่พี่ขาคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ กระจกมองข้างพับเก็บแบบไฟฟ้ากันอีกด้วยนะคะพี่พี่ขาแล้วก็มุมมองเนี่ยจะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถรถสวยเสมอสีแบบเสมอสวยรอบคันเลยค่ะพี่พี่ขาใครสนใจนะคะแจ๊สกดปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless แบบนี้เนาะสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะพี่พี่ขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ